สวัสดีครับพบกับพี่อ๋อนะครับ หลังจากเราไป พระอาจารย์พาไปหาเครือ เขาหลงมานะครับจับมันนุ่มกับพอดีครับ ก็มีเหล็กนะครับ เหล็กแล้วก็ตะข่ายมาส่งเพื่อที่จะทำห้องครัวนะครับจะขึ้นมาผิดเนาะต้องลงไปข้างล่างหน่อยครับ มาแล้วนะครับเหล็ก เดี๋ยวไปดู ฟุตบาทหน่อยนะครับฟุตบาทน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ฟุตบาทเรียบร้อย ผู้ใหญ่อยู่นู่นนะครับ แซก พี่แซกเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็ทำเองเดินดูด้วย เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็ทำเอง เดี๋ยวเอาให้เสร็จเดี๋ยวพี่จะจ่ายค่าแรงวันนี้แหละ เดี๋ยวผู้ใหญ่แกพาลูกบ้านทำเองเดี๋ยวลูกบ้านไม่มีอะไรทำเลยวัน <laughs> ถึงมาแล้วนะครับ กำลังจะไปปรับดินอีกแล้วมั้ง เอาดินลงไปหน่อย ภูมิทัศน์ ประตูห้องน้ำก็มานั่นประตูห้องน้ำ ไม้ฝา ไม้คิ้ว เหล็ก อุ้ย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  กำลังปักเตรียม ที่จะดันดินขึ้นมา ทางนี้สำคัญ เวลาโค้งเข้าง่าย ถมตรงนี้ไม่ใช่เนาะ
เอาตรงนี้นำบอกพี่
เอาเลยครับ ได้ไหมนะสโลปไปหนึ่ง
ได้ครับ นี่ผมว่าตรง
นี่จะทำแค่ทางนี้พอ วะ
เดี๋ยวก็ทำแค่นี้บอก
เอาแค่นี้พอแล้ว
ตัวนี้มันได้อยู่เนาะ
มันได้อยู่แล้วมาทางนู้นไงแต่ทางนี้พอครับนี่
ครับ
เอาตรงนี้ถึงนี้เลยก็ได้ไงเวลาเราตั้งป้ายตั้งอะไรเราก็ได้ นี่แหละครับนี่เอาทางเดียวพอพ่อใหญ่ ทางนู้นมันจะเปลืองงบนะเพราะว่ามันหักมาได้อยู่แล้วนี่
อืม
ได้อยู่นั่นแหละครับประมาณนั่นแหละ
ครับครับ
นี่เวลาโค้ง เราจะทำ ถนนนะครับทำถนนเพิ่มเพื่อรับ อันนี้ต้องเทหนานะพ่อใหญ่เด้อ
ครับ
เทหนาหนาเปี้ยเลยแหละ
ต้องหนาด้วย
แล้วก็เล็กใบเมียดอย่างที่
ครับครับผม
ช่างเอามาเนี่ยหนาหนาเส้นหนา ตรงนี้จะ เผื่อรถทัวร์เนาะ
ครับ
โค้งเข้ามานี่อนาคตเรานะครับอนาคตเราแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อนาคตนะครับพี่
แหล่งท่องเที่ยว นั่นแหละสวยเลยนั่น แจ่มเลยคนนี้ มา
เวลาเข้าเวลาออกแม่นครับ
จาก ฝั่งเนี้ยมาจากฝั่งเนี้ยยากแต่ฝั่งเนี้ยมันมาได้ไงเข้าโค้งได้เลย โอเคนะครับ เราจะทำการปรับถนนขึ้นมา รับอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ทำแป๊บเดียวครับวันเดียวก็เสร็จครับ เพราะว่าเราสั่งซีแพคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหล็กกันเลยนะครับ ผู้ใหญ่สั่งเหล็กมาแล้วบอกกี้นี่ ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูเหล็กต่อเลย
เอาใส่หน้ารถท่านไว้นะ
โอ้
พระราชนีพระราชนี
อันนี้ของ
พระราชนี
ที่นี่ยัง
พระราชินีนะครับนี่
ยังสาวอยู่
โอ้
อาจารย์ให้
ครับผม
เอาไว้ใส่หน้ารถนะ
สาธุครับ โอ้โห
อาจารย์เก็บไว้ประมาณ30 ปีแล้ว
อาจารย์นี่30 ปีแล้วครับ
30 ปี 30 กว่าปี
โอ้
30 ปีเลย
ขนลุกเลยครับขนลุกเลย
แล้วก็เหนื่อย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 ที่ว่าแล้วก็พระทีนี้ก็เป็นโยมเนาะอาจารย์ก็เป็นพระอะไรเลยเรื่องรักษาไว้เฉยๆนะ
ครับ โอ้ครับ
รักษา
ยอดครับ
อยู่หน้ารถจะสวยเนาะ
ครับผม อันนี้มาแบบนี้เลยไหมครับอาจารย์ไปใส่
มาแบบนี้เลย
โอ้มาแบบนี้เลยนะครับ
ข้างในก็จะ
เก็บมาตั้ง 30 ปีนะครับ
ดีมากเลย
ปีแล้วนะครับนะ
30 ปี30กว่าปี
ที่พระอาจารย์เก็บรักษามานะ
เราจะอ่านออกไหมไหน
มอบให้กับพี่อ๋อเนาะ
ลองอ่านดิพี่มองไม่เห็น
ไหนพี่อ๋อ
อ่านว่าอะไรข้างใน
อ่านยังไงเอ่ย
ได้ไหม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสาธุ
พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระนางเจ้าสิริ
สิริกิตบ่
กิติ์
สิริกิตบ่สิริอย่างนะ
อากูก็ได้ลองอ่านดูสิเผื่อผมตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เศรษฐกิจเนาะ
ครับผมสิริกิติ์ครับ
โอเคครับโอ้สาธุเป็นบุญนะครับบุญวาสนานะครับ
แล้วข้างหลังเนี่ยพี่อ๋อมีเขียนอะไรไหม
เขียนนี่เนี่ยเป็น ตาสัญลักษณ์ของท่านนะเนาะองค์ท่านเนาะเขาเรียกอะไรอะไรนะ
ฉัตรหรือเปล่า
นั่นแล้ว แต่มันก็มีเดี๋ยวเราจะไปอ่านดูข้างหลังนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กมองไม่ค่อยเห็น
ไปเดี๋ยวไปดูเหล็กต่อครับ เดี๋ยวไปดูเหล็กตรงนี้เข้ามา นี่นะ เหล็กชุดมาส่งแล้ว นั่นก็เริ่มยิงแล้วนี่เนาะ
เออที่ได้เปลี่ยนให้แล้ว
ทำไม
มันใหญ่ครับ
อ๋อ
มันใหญ่ เดี๋ยวว่าบอกเบิ่ง
ฮะ
เปลี่ยน
ก็เราไม่เอานี่เอาไว้นี่เลยนะ ได้ไหม
เออได้
เนาะไม่ต้อง
ครับครับได้เอาใหม่
เนาะ เนี่ยก็จะทำอยู่แล้วเนาะ
ครับครับ
สั่งใหม่ก็ได้เอานี้ไว้นี่แหละครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวจะสั่งเอาใหม่
เนาะ ไม่เป็นไรไงเราก็จะทำนี้อยู่แล้วเนาะครับ
ครับผม
สั่งเพิ่มมาใหม่
ก็บานประตูอย่าง
นี่ไงบานประตูนี่ชุดมันนะเนาะเนี่ย
ครับ
อ๋อชุดห้องน้ำนี่ ชุดห้องน้ำนะที่จะประตูเลื่อนประตูเลื่อนเขาคงยังไม่มาติดตั้งกันเนาะ อันนี้
ประตูเลื่อนเดี๋ยวทำอะไรเสร็จก่อน
ครับนั่นดิทำโครงข้างบนเสร็จก่อนเนาะครับ
ครับครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้
ยังไม่รอบินเนาะยังรอบินอยู่ครับ ราคาก็เป็นนู่นแหละเนาะ10,000 กว่าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอาไว้ทำนี่เลยก็ได้
พอดีปูนก็10,000พอดีครับพี่
ปูนนั้น
ปูนข้างบน
อ๋อ10,000พอดี
ยังค่าแรงยังไม่ได้จ่าย
13,000ต้องค่าแรงเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วค่อยไปขึ้นไปจ่ายครับ
ครับ
เหล็กนี้ก็เราก็ทำประโยชน์ได้ก็อย่างไหนก็จะทำโครงหลังคาแล้ว เอาไว้เลย นี่เตรียมที่จะคิดตะข่ายแล้วนะครับ ห้องน้ำเป็นไงโอ้โหเร็วมาก เข้าป่าแป๊บเดียวครับออกมา ได้ก่อบล็อกแล้วอ่ะ
ครับ
โอ้สุดยอดครับไม่เหน็ดไม่เหนื่อยมั้งเหรอครับ
เหนื่อยก็ได้ครับ
<laughs>
จำเป็น อยากให้งานมันลวกครับ
ทำไปพักไปนะครับเนาะ ทำไปพักไปโอ้แต่เร่งรีบมากรีบ
ส่วนรวมแล้วครับ
ครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ